ฮัลโหลสวัสดีทุกคนกลับมาพบกับช่องของเราอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้เราจะมาตกปู ตกปลากันจ้า ตอนนี้เราอยู่กันที่กัวน่าริเวอร์ dam นะจ๊ะ เป็นเขื่อนกัวน่าอยู่ที่ St.Augustine นี่เรามีเพื่อนๆมากับเราด้วย ฮัลโหลอีฟ
แผนกให้กำลังใจ
ตรงนู้นเป็นแนท ทอสแล้วก็พี่แมว วันนี้มากัน5คน มาดูกันว่าวันนี้เราจะจับปูกันได้กี่ตัวนะคะวันนี้จะได้เป็นแกลลอนกับเขาหรือเปล่า
Not too bad. It still works now.
Yeah, after 6 months. And your thing was working good. Yeah. Yep.
ชาวประมง รับบทชาวประมงท่านหนึ่ง เอ
ไก่อ่ะ
It helped the crib.
เอ ปล่อย
Fry that thing up.
ปล่อยฉัน
It doesn't want to.
ปล่อย
I won't let go.
ปล่อย
I want that chicken.
And look at the boys. They're fighting.
มา
Okay, Nat.
ชาวประมง
So I made this for us to hold the buckets out there.
Oh,
Yep. Made this 2 nights ago.
perfect.
Yeah,
She still doesn't want to let go.
going.
โอ้ยสู้มันเลย
Maybe.
เอ้าสามตัวบ้าบอ
Water cold?
A little bit.
A little bit.
Yeah.
Not like 110 degrees like last year. It will be in August though.
No, it's better.
วันนี้อากาศไม่ร้อนมาก อยู่ที่ประมาณ 33-35 องศาเซลเซียส น้ำไม่เย็นนะจ๊ะ นี่ เราใช้กับดักล่อ เป็นเนื้อไก่น่องไก่ เพราะว่าปูชอบกินไก่หรือเปล่าก็ไม่รู้ นี่เหยื่อของเรา แล้วก็จะปักเป็นเสาแบบนี้ นู่นปักเป็นเสาๆแบบนี้ วันนี้เราก็จะทำ mission ของเราได้ปูไปประมาณ 80 ตัวหรือเปล่า ตอนนี้ยังไม่ได้สักตัวเลย กฎหมายของที่นี่จับปูได้ 10 แกลลอน ทุกคนต้องมีใบอนุญาตในการตกปลานะคะ
Hey, Mom, it's not working out here because the chicken won't go to the bottom.
But the crab can swim.
Not really.
<laughs> Maybe we need to take off the net. Oh yeah, here we go. Here go. จมอยู่เมื่อกี้มีปูตัวเล็กๆอ่ะ มีลูกปูมา อ่ะ คนนู้นก็ตกปลาไปแล้ว
โอ้
Big fish.
Jellyfish.
Jellyfish เหรอ โอ้ I think you got the croaker.
You'll hear when I catch them.
ตอนนี้ผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมง ได้ปูแค่นี้อยู่เลย ได้อยู่ตัวเดียว วันนี้คนไม่เยอะนะคะ เรามาตกปลากันวันธรรมดาวันพุธ คนไม่เยอะเท่าไหร่ ต้องหย่อนมันลงอีกเปล่า
น้อยน้อยกินอยู่ตรงนี้
ใช่ มีปูตัวเล็กๆอ่ะ
ปล่อยให้มันกินไปแล้วกันที่มันโต เลี้ยงมันไว้
เลี้ยงมันไว้
จ้า
นี่มีปูตัวเล็กๆตอดอยู่
กว่าน่องไก่แล้วนะ
เออ มีปูตัวเล็กอ่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ
แบบนั้นแหละที่พอเราเล่น
นี่ไง นี่ไง ปูตัวเล็กๆหนีบอยู่
มีแต่ไซส์เนี้ย
ได้มาทำอะไรกินไม่ได้
หนีบอยู่อ่ะ นี่
น่ารักไหมล่ะ
เออ น่ารักมากเลยอ่ะ ไปแล้ว
ตัวเนี้ยยังมีไซส์ใหญ่
โอ้ยได้ไหมได้ไหม เย้ โย Oh my god นี่ดูตัวใหญ่มากอีฟ อุ้ย สู้
สู้ด้วย สู้ด้วย
ตัวผู้ด้วยจ้ะ
หลังจาก
โปรด
กี่นาทีนะ
น่าจะชั่วโมงได้แล้วมั้ง
<laughs> เราดูผลประกอบการ
น่าจะชั่วโมงตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
นี่นะคะ อันนี้ นี่ตัวผู้ วิธีการดูยังไงคะ
มีจู่ค่ะ นี่ไงมีเดือยมัน
<laughs> ไหน
นี่คือเดือย
โอเค
คิดว่าเขาเรียกว่าเดือยนะ
อันนี้ดูบรรยากาศ ชาวประมงทั้งหลาย
โอ้ยมันไม่ยอมปล่อยอ่ะ แล้วมันจะหนีบมือฉันไหมเนี่ย เห็นไหมเธออยู่บนบกเธอก็จับปูได้นะน่ะ
ถ้าพี่ไม่บอกว่าทำได้ไหมหนูก็ยังจะนอนอยู่อย่างนั้นนะคะ
ปล่อยสิ โอ้ อึดแท้พี่เอ้ย We failed today. Only 5 crabs.
No, we didn't fail. Mother Nature failed us. We did our part, right?
ตอนนี้6 โมงเย็น6 โมงกว่าๆดูอากาศ
Is that it? They got everything else?
จับปูได้น้อยมากวันนี้ ได้5 ตัว เอิกเอิกเอิก อาจจะยังไม่ใช่ช่วงฤดู ของปู
นี่ค่ะ
Hey, Mom, you want to leave in the water?
Yeah, leave it on the water. ลากของ กลับบ้านจ้ะ ไปจอดตรงห้องน้ำกัน กลับบ้านแล้ว วันนี้ไม่ประสบความสำเร็จนะจ๊ะ ได้ปูมาแค่5 ตัว It's all sand. I think we need to put there.
Put it in the water. I'll take care of it.
อุปกรณ์ตกปลาตกปูนะคะ Fishing gear. <laughs>
Go ahead and bring it up here and I'll put it.